วิธีการเล่น Dragon Tiger ในหน้าจอของคาสิโนให้เราเลือกเข้าไปที่ Sexy Baccarat เมื่อเข้ามาแล้วทางด้านบนของหน้าจอจะมีให้เลือกเปลี่ยนเป็น Dragon Tiger หลังจากนั้นให้เราเลือกห้องและคลิกเข้าเล่นได้เลยครับ
Please.
เกม Dragon Tiger เราจะสามารถเลือกเดิมพันได้ทั้งหมด 3 อย่างอย่างแรกคือเดิมพันว่า
No more bet.
Dragon ชนะ
Dragon has 2, Tiger has 7, Tiger win.
อันที่ 2 คือเสมอ อันที่ 3 คือฝั่ง Tiger ชนะ วิธีการเล่นนั้นเพียงแค่เราเลือกชิปที่เราต้องการเดิมพัน และให้เราเลือกฝั่งว่าเราจะเลือกลงฝั่งไหน
Place your bet, please.
จากในคลิปตัวอย่างนี้ทางเราจะเลือกลงทางฝั่ง Dragon นะครับ เมื่อเรากดตกลงเรียบร้อย แล้วให้เรารอเวลาที่อยู่ทางด้านขวามือด้านบน
No more bet.
ลดลงจนเหลือศูนย์ หลังจากนั้นผลการเดิมพันจะปรากฏขึ้นมาตามหน้าจอ
Dragon has 3, Tiger has 2, Dragon win.
ขอให้ทุกท่าน โชคดีและร่ำรวยไปกับเกม Dragon Tiger นะครับ